ก่อนหน้าเนี่ยเราไม่เคยตระหนักเลยว่ามันจะส่งผลกับสวัสดิภาพของช้างเขาอย่างไรพอแล้วยิ่งได้ทราบข้อมูลเกี่ยวกับว่าช้างเลี้ยงที่เขาต้องโดนฝึกมายังไงอะครับมันทรมานเขาแบบไหนก็เลยทำให้เราตระหนักได้ว่ามันไม่ควรจะสนับสนุนให้เกิดกิจกรรมประมาณนี้ต่อ
ผมเดินทางมาหาเหตุผลครับว่าทำไมภาคประชาสังคมเนี่ยจึงให้ความสำคัญกับพระราชบัญญัติปกป้องและก็คุ้มครองช้างไทยฉบับนี้ครับ ว่า กฎหมายฉบับนี้เนี่ยจะสามารถช่วยเหลือแล้วก็ปกป้องช้างได้ยังไง
ช้างไทยทุกวันนี้นะคะกำลังประสบปัญหามากมายหลายด้าน ตั้งแต่ปัญหาด้านสวัสดิภาพ การทารุณกรรม จนไปถึงข้อจำกัดทางด้านกฎหมาย เราจะเห็นว่าอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ไม่มีความสามารถดูแลช้างที่มีอยู่ได้อย่างเหมาะสมในภาวะวิกฤตนะคะ เป็นเหตุให้องค์กรพิทักษ์สัตว์แห่งโลกริเริ่มนะคะทำการร่างพระราชบัญญัติปกป้องคุ้มครองช้างไทยฉบับภาคประชาสังคม โดยเนื้อหามุ่งเน้นไปที่การยุติความโหดร้ายทารุณต่อช้างทุกรูปแบบนะคะ
25 กุมภาพันธ์ 2565 องค์กรพิทักษ์สัตว์แห่งโลกประเทศไทย รวบรวมรายชื่อของผู้สนับสนุน 16,495 ราย เสนอร่างพรบปกป้องและคุ้มครองช้างไทย ฉบับภาคประชาสังคม ต่อตัวแทนประธานรัฐสภา
ขอเรียนย้ำว่าท่านประธานชวนหลีกภัยให้ความสำคัญกับการเข้าชื่อกฎหมายของภาคประชาชนนะคะ กระบวนการตรงสภาเนี่ยจะไม่ชักช้าจะดำเนินการเสร็จอย่างรวดเร็วนะคะ
องค์กรพิทักษ์สัตว์แห่งโลกเนี่ยมีสำนักงานอยู่ 15 ประเทศทั่วโลกเลยครับ พวกเขาให้ความสำคัญกับเรื่องการปกป้องสัตว์ผ่านแคมเปญเดียวกันทุกปีทั่วโลก ในประเทศไทยองค์กรนี้พยายามขับเคลื่อนร่างพรบช้างไทย โดยที่ 1. กำหนดรูปแบบการทารุณกรรมที่เกิดขึ้นกับช้าง ให้ชัดเจนแล้วก็ครอบคลุม เช่น การทำร้ายร่างกายช้าง การปล่อยช้างให้หิวโหย กระบวนการฝึกที่โหดร้ายทารุณ การใช้งานช้างแสดงโชว์ และกิจกรรมอื่น ๆ ที่ผิดธรรมชาติของสัตว์ป่า 2. กำหนดให้การจัดสวัสดิการช้างเนี่ยขั้นต่ำที่สุดเป็นไปตามหลักอิสรภาพ 5 ประการ ก็คือแนวทางสากลด้านสวัสดิภาพสัตว์ ยุติการผสมพันธุ์เชิงพาณิชย์ โดยยกเว้นกรณีเพื่อการอนุรักษ์และการศึกษาวิจัยเท่านั้น 3. สร้างความชัดเจนกระบวนการการแจ้งเกิด แจ้งตาย และเอกสารประจำตัวช้างที่รัดกุม เพื่อป้องกันการค้าชิ้นส่วนและการสวมตั๋วรูปพรรณช้าง 4. จัดตั้งกองทุนช้าง สนับสนุนงบประมาณให้ปางช้างทั่วประเทศ ปรับเปลี่ยนรูปแบบมาเป็นปางช้างที่เป็นมิตรกับช้าง 5. จัดตั้งคณะกรรมการช้างไทยแห่งชาติ และสมัชชาช้างไทย ทำหน้าที่ในการขับเคลื่อนแก้ไขปัญหา และกำกับทิศทางนโยบายที่เกี่ยวกับช้างไทย 6. กำหนดบทลงโทษทั้งทางแพ่งและทางอาญาสำหรับผู้ที่ฝ่าฝืน เพื่อป้องกันการกระทำความผิดซ้ำซาก 7. ยกเลิกกฎหมายบางฉบับที่มีความไม่ทันสมัยและซ้ำซ้อน
เป็นบ้านที่เราตรวจเจอใช่ไหม จริงๆเป็นเกกอท่าแต่ว่าเราต้องกดเป็นสระไอกอไก่ยอยักษ์ ไก่ บอ ใบไม้อ่าง ไก่บอท่า
กมลอุบลอ่อนมูลนิธิช้างแห่งประเทศไทย เขาใช้เวลาตลอดทั้งปีเดินทางทำข้อมูลและตรวจสุขภาพช้างทั่วประเทศร่วมกับทีมสัตวแพทย์ของรัฐบาลนั่นทำให้เขาได้พบกับช้างเกือบทุกตัวในประเทศไทยค่ะ
โดยรอบปีเนี่ยถ้าครบทุกพื้นที่แล้วว่าเราเจอเกือบครบนะ 90% เราต้องเจอก็ 3,000 ตัวขึ้นอยู่แล้วเรื่องสุขภาพจริงๆมันเรื่องหลังนะ เราดูแลตั้งแต่เรื่องขั้นตอนที่เจ้าของช้างจะต้องทำอะไร รับปรึกษาทุกเรื่องแต่พอในสุดแล้วทุกวันนี้จุดขายของการออกบริการสุขภาพเนี่ย มันเป็นรูปธรรมมากขึ้น คนนู้นก็อยากทำโรงพยาบาลคนนี้ก็อยากทำโรงพยาบาลเพราะคิดว่าช่วยช้างแต่ทำไมไม่เคยมีใครคิดว่า เฮ้ยทำไมเราไม่ออกมาอยู่กับชาวบ้านนะนั่งคุยชาวบ้านให้ดูแลช้างดีๆไม่ให้ช้างเป็นไรอ่ะ
การเดินทางตรวจสุขภาพช้างของทีมสัตวแพทย์และทีมจากมูลนิธิช้างแห่งประเทศไทยพวกเขาต้องเดินทางไปในเส้นทางธุรกันดารตามภูมิประเทศที่เข้าถึงยากเพื่อตรวจสุขภาพให้กับช้างทุกตัว
นั่นละเดี๋ยวฉีดตัวนี้ซ้ำแล้วก็เอาไว้ฉีดซ้ำอีกทีนึง มันเป็นแม่มันก็เป็นนะ แม่ก็เป็นครับแม่เหมือนมันเลยพวกนี้บอกว่าเป็นกรรมพันธุ์ รักษาไม่หายไม่หาย
มุมมองต่อร่างพรบฉบับภาคประชาสังคมของมูลนิธิช้างแห่งประเทศไทยมองว่าร่างพรบยังมีช่องว่างอยู่หลายข้อเลยค่ะ
กระทบเกือบทั้งหมดเลยมันเหมือนว่าคุณไม่รู้ปัญหาเขาเลยไม่รู้ว่า nature หรือธรรมชาติของเขาเนี่ยเป็นยังไง เอาความรู้สึกของตัวเองเอารู้สึกของสังคม ยิ่งตอนนี้มีสังคมโซเชียลเนี่ยเอามาแล้วก็เอามาเป็นตัวกำหนดเนี่ย โดยที่เข้าหากลุ่มคนที่เลี้ยงจริงหรือเจ้าของจริงเนี่ยน้อยมาก
ใส่ใส่ ใส่
ตลอดทั้งคืนนะครับ กลุ่มหมอช้างแล้วก็คนที่ฝึกช้างใหม่เนี่ยก็ทำงานกันทั้งคืนเลย แล้วก็พยายามเปลี่ยนโซ่เปลี่ยนเครื่องอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อมาใส่ที่ขาช้างให้ช้างได้รู้จัก และรวมถึงก็ขึ้นที่หลังช้างกันตลอดทั้งคืน นี่ก็เพิ่งพักได้ไม่นานครับ เมื่อช่วงหัวค่ำ หนักมากๆเลยครับ มีแต่ เสียงร้องของช้าง แล้วก็การทำงานของกลุ่มหมอช้าง นี่ผ่านมาตลอดทั้งคืน พวกกลุ่มที่ฝึกช้างก็นอนพัก ส่วนช้างเองก็ได้พัก ขณะที่กลุ่มชาวบ้านที่เป็นเจ้าของช้างเอง ตอนนี้ก็เริ่มปรุงอาหารกันแล้วครับ อยู่ทางโน้น ส่วนตัวพวกเราช่างภาพนี่ก็ นอนกันตรงนี้แหละครับ เฝ้ากันทั้งคืนเหมือนกัน
หนูโค้งหน่อยหนู โค้งเหรอ หนูเกเลยเนี่ย โค้ง โค้งให้เลยเจ๊ให้เลยมา มามา มา เนี่ย
คนเลี้ยงช้างที่บ้านยะพออำเภอพบพระจังหวัดตาก มองว่าการฝึกลูกช้างแบบภูมิปัญญาชาวบ้านยังมีความสำคัญ เพราะเขาเชื่อว่าช้างที่ผ่านการฝึกจะควบคุมง่ายกว่าช้างที่ไม่ผ่านการฝึก ให้รู้คำสั่งคนเลี้ยงค่ะ
การฝึกไม่ให้ช้างออกนอกลูกนอกทางครับ เหมือนกับเราตอนเป็นเด็กก็ต้องถูกฝึกถูกเรียนนะครับ ก็จะมีไม้เรียว ที่ครูคอย คุมเรานะครับ เหมือนกันครับ โซ่กับตะขอ ไว้ปราบช้างครับ ไม่ให้ออกนอกลูกนอกทางครับ ด้วยมันตัวใหญ่ด้วยครับ ถ้าเกิดไม่มีการฝึกก็เอาไม่อยู่ครับ
พวกเขาจะแยกลูกช้างอายุประมาณ 2 ปีครึ่งถึง 3 ปี มาขังให้อยู่ในคอกไม้ค่ะ แล้วก็จะย้ำคำสั่งต่างๆ ทุกๆ 20 ถึง 30 นาที ที่สำคัญต้องให้ช้างรู้ว่าตะขอและโซ่ คือสิ่งที่จะอยู่กับช้างตลอดไปนับจากนี้
ไป ไป ยา
ตลอดระยะเวลา 3 วันเต็มภายในคอกขนาดพอดีตัว ลูกช้างจะถูกมัดและถูกป้อนคำสั่ง สลับกับการปลอบใจ เมื่อลูกช้างยอมทำตามครูฝึก
ออกมาข้างนอกทีมครูฝึกก็ทดสอบบทเรียนเลยครับว่าลูกช้างเนี่ยจำได้มากน้อยแค่ไหน ก็จากเท่าที่ดูด้วยสายตา ลูกช้างก็ปฏิบัติตามที่ครูฝึกบอกนะครับ แล้วก็เชื่อฟังคำสั่งเป็นอย่างดี
ได้ค่ะได้ค่ะ
มา
ทุกขั้นตอนพ่อหมอเฒ่าจะท่องบทคาถา พร้อมกับลำดับพิธีกรรมที่รับมาจากหมอเฒ่ารุ่นก่อน ตามความเชื่อของคนกะเหรี่ยงเลี้ยงช้างค่ะ
สาธุสาธุสาธุก่อนเจ้าไอจีแล้วแต่บุษหลายแต่นลองอันจี ก่อนเจ้าไอจีแล้วจีช่วยปกปักรักษาก่อนเจ้าจีทางนาตลอดปลอดภัยอยู่จีดูสาธุ
ที่จังหวัดสุรินทร์ก็ยังมีการฝึกลูกช้างอยู่ เช่นเดียวกับชาวกะเหรี่ยง แต่ว่าขั้นตอนและวิธีการฝึกเนี่ยจะถูกลดทอนลงไปบ้าง โดยคนเลี้ยงช้างที่จังหวัดสุรินทร์ย้ำว่าการฝึกลูกช้างบ้านมีความสำคัญครับ
เป็นไปไม่ได้หรอกครับ ทำให้ผูกเป็นไปไม่ได้ คือถ้าเราไม่ผูกเขาก็ได้ใจ แล้วเราเข้าไปเขาจะกระทืบเราเมื่อไหร่ก็ได้ สมัยแต่ก่อนน่ะ ปู่ย่าตาทวดน่ะผูกช้างทำให้ตีปลอก โดนด่าแล้ว
ทำไมครับ
ก็ช้างมันจะทำอะไรเราก็ง่ายอ่ะ มันไม่ช้าคือเราใส่ปลอกปุ๊บมันจะช้าหน่อย แต่ก็ไม่ถึงขั้นปลอดภัยนะ แต่ก็ต้องใส่ไปอย่างนั้น
ชัดณรงค์เมืองวงผู้จัดการแคมเปญสัตว์ป่าองค์กรพิทักษ์สัตว์แห่งโลกประเทศไทย เขาเดินหน้าแคมเปญใหญ่ที่ขับเคลื่อนกันทั่วโลกในเวลานี้ก็คือ Wildlife Not Entertainer หรือแปลเป็นภาษาไทยง่ายๆว่าหยุดการใช้สัตว์ในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเพื่อความบันเทิง
เรามั่นใจว่ากระบวนการฝึกช้างเนี่ยโหดร้ายทารุณต่อช้างโดยเฉพาะช้างเด็กๆถ้าตราบใดที่ยังต้องมีการใช้ช้างในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวอยู่ ก็อาจจะยังต้องทำกันต่อไปไม่สามารถที่จะเลี่ยงความโหดร้ายทารุณต่อช้างได้ หมายความว่าทางเดียวที่เราจะหยุดความโหดร้ายทารุณต่อช้างได้ก็คือการหยุดผสมพันธุ์ช้างเข้ามาเพิ่มในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวการหยุด ฝึกช้างเด็กๆเพื่อเข้าสู่อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและดูแลช้างที่มีอยู่ปัจจุบันให้ดีที่สุดครับ
ถ้าจะให้พูดนะ ก็หมายถึงว่าอาจจะไปยืนแล้วถ่ายรูปแล้วบอกเฮ้ยมึงเอาขอเอาโซ่มาแล้วกูก็ไปยืนร้องไห้แล้วก็ออกอากาศของตัวเองก็คือมันสามารถที่จะสร้างเรื่องได้หรือกรณีเราตั้งคอกฝึกลูกช้างเนี่ย เขาอาจจะไปเห็นมาแล้วเขาก็สามารถที่จะสร้างได้ว่าแบบความรุนแรงอะไรเป็นยังไงแล้วก็ภาพออกไปให้คนภายนอกเห็น เขาดูไม่จบไงเหมือนดูหนังดูละครอ่ะคุณดูตอนเดียวเอาตอนนั้นมามันสรุปทั้งเรื่องไม่ได้ ใช่ไหม ดูหนังดูละครต้องดูให้จบดิ ซีรีส์ขาดตอนนึงยังว่าอ่ะมาหาโผล่มาได้ไง มันไม่ได้อะ หรือก็คือจะมาศึกษามันต้องศึกษา ให้ถึงอ่ะไม่ใช่ว่ามาดูภาพปัจจุบันแล้วก็คิดว่ามันต้องเป็นแบบที่ตัวเองคิดอย่างเงี้ยไม่ได้
<laughs> พิธีเสี่ยงทายก่อนงานบวชช้างของคนเลี้ยงช้างที่บ้านตากลางจังหวัดสุรินทร์ คือพิธีกรรมของคนและช้างที่ผูกติดกันมานานนับร้อยปีครับ จังหวัดสุรินทร์หลายคนรู้จักในฐานะเมืองของช้างที่มีวัฒนธรรมของชาวกุยหรือชาวกวยและมีการเลี้ยงช้างมานานกว่า 400 ปีแล้ว
โอ้ยขัดกันมากเลย
อืม
ขัดกันมาก
ทำไมเราคิดว่าขัดอะครับ
ไม่ขัดยังไงเขาจะเอาคำโลกสวยมาเบียดเบียนเรา
อา
บรรพบุรุษเราเลี้ยงช้างฝึกช้างมาแบบนี้
ครับ
แล้ว โลกสวยมาปุ๊บไม่ให้ถือตะขอถือมีด
อืม อันตรายไหม
อันตรายมาก
ที่จังหวัดตากกลุ่มคนเลี้ยงช้างพวกเขาไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับร่างพรบฉบับภาคประชาสังคมเช่นเดียวกันค่ะ
ผมไม่รู้เลยครับว่ากฎหมายเขาออกมายังไงเขาไม่ให้ฝึกช้างครับ เอาใหม่นะครับ
ในกฎหมายเขาไม่ให้ฝึกอะ
ครับ
แล้วสนุกคิดว่าถ้าเกิดเขาไม่ให้ฝึกจริงๆแล้วกฎหมายนี้ผ่านนะเราจะทำไงต่อไป
คือคนออกกฎหมายเขาไม่ได้มาถามชุมชนของผมครับคนเลี้ยงช้างเหมือนพวกผมนะครับว่าพวกผมต้องการอะไรอยากได้อะไร ทำแบบนี้ดีไหมแบบนั้นดีไหมครับคือ ควร น่าจะมาถาม เราด้วยครับแล้วถึงมีกฎหมายไม่ให้ฝึกช้างพวกผมก็ต้องแอบฝึกอยู่ดีครับเพราะว่า ชุมชนของผมนี้อยู่กับช้างมานานนะครับครับ
วันนี้เป็นวิธี มัดมือช้างครับ ซึ่งชาวบ้านยะพอเนี่ยก็จะมีพิธีกรรมแบบนี้ครับเป็นการรวมระหว่างคนกับช้างมาร่วมกันเป็นเหมือนงานปีใหม่เป็นงานพบญาติอะครับช้างไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามเมื่อถึงพิธีมัดมือช้างเนี่ยเขาก็จะเอาช้างกลับมาที่บ้านเกิดและรวมถึงคนที่ไปทำงานต่างจังหวัด ไม่ว่าจะทำงานไกลแค่ไหนก็ตามวันนี้เป็นวันสำคัญครับ ทั้งคนและช้างจะมารวมกันที่บ้านแห่งนี้ครับ
มัดมือช้างเนี่ยปีหนึ่งมัดมือช้างครั้งหนึ่งปู่ย่าตายายก็ทำให้ดูแล้วก็สืบมาจากปู่ย่าตายายช้างมันมีมือมีตีนใช่ไหมมีแค่มีขาง เขาไม่ได้มัดที่มือละเขาจะมัดที่หู
วิถีชีวิตของคนเลี้ยงช้างที่บ้านยะพอ พวกเขาจะอยู่กับช้างตั้งแต่เกิดเลยค่ะ เพราะช้างมีอายุยาวพอๆกับคน ดังนั้นเจ้าของช้างจะผูกพันกับช้างของตัวเอง บางคนก็โตมาพร้อมๆกับช้างกันเลยนะคะ
ตอนเด็กๆชอบมากเลยครับพ่อก็อุ้มตั้งแต่เด็กเหมือนกันครับตั้งแต่เรายังไม่จำความนี่เขาก็อุ้มขี่ครับบางวันนี่ ไปเลี้ยงช้างก่อนครับแล้วค่อยไปเรียนครับตอนเย็นมานี่ก็ไปกับควานนะครับควานนี่จะรอครับเลี้ยงแบบ เช้ากลางวันเย็นไปดูอย่างเงี้ยครับ ก็ตอนเย็นมาเราเลิกเรียนเราก็ไปกับควาย เปลี่ยนหลากพาไปกินน้ำอาบน้ำเสร็จแล้วก็ขี่เข้าป่า
นี่คือเหตุการณ์ระหว่างทีมตรวจสุขภาพช้างที่กำลังจะฉีดยาถ่ายพยาธิให้กับช้างตัวเมีย แต่ว่าลูกช้างที่ยังไม่ได้รับการฝึกเกิดวิ่งป่วนทำให้ช้างตัวเมียอีกตัวตกใจ จนเกิดเหตุชุลมุนขึ้นค่ะ ช้างบ้านแม้จะเลี้ยงกันมาตั้งแต่เล็กๆ แต่พวกมันยังคงมีสัญชาตญาณของสัตว์ป่าค่ะ
อย่างเราอยู่กับช้างมานานแบบนี้ครับเราจะรู้ว่ามันกำลังจะทำอะไรอย่างเงี้ยครับอย่าง มันจะเข้าไปหาคนคนนั้น จะทำร้ายหรือเปล่าเราจะรู้อาการของมันครับเราต้องมีเหมือนแบบแค่จับโซ่จับตะขอแบบอย่าหน้าอะไรแบบนี้เขาก็จะฟังเราครับ
เงาตรงนี้ใช่ไหม ตัวไหนนะ
เคยมา
ถ้าเดินมาก็ยิ่ง
ปัญจเดชสิงห์โทกลุ่มผู้ผลักดันร่างพรบช้างฉบับภาคประชาสังคม มองว่ากฎหมายช้างที่มีอยู่ในประเทศไทยเก่าแล้วก็ล้าสมัย
ที่ในอดีตเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะมีกฎหมายเรื่องของพรบทารุณกรรมสัตว์ก็ดีหรือพรบอะไรต่างๆก็ดีนะแต่ว่ามันไม่ได้มีการนิยามคำว่าทรมานอย่างชัดเจนอย่างกรณีช้างเนี่ยมีรายงานวิจัยหลายชิ้นนะครับได้เปิดเผยว่ามีการแยกลูกช้างออกมาฝึกตั้งแต่1 ปีถึง2 ปีเพราะฉะนั้นในกฎหมายฉบับนี้เราระบุไว้เลยนะครับว่าถ้าอายุยังไม่ครบ10 ปีเนี่ยไม่สามารถที่จะแยกลูกช้างมาฝึกได้แล้วก็การฝึกนั้นต้องเป็นการฝึกที่ไม่ทรมาน นะครับเช่นการใช้ โซ่ล่ามแยกออกจากแม่รวมไปถึงการใช้ ตะขอนะครับสับอย่างโหดร้ายเนี่ยก็จะเข้านิยามตามพรบนี้ ที่จะไม่สามารถทำได้ในอนาคตนะครับ
ก็วัฒนธรรมการเลี้ยงช้างทำไมเราต้องมีโซ่ทำไมเราต้องมีขอมีการบังคับมีกฎกติการะหว่างเจ้าของช้างหรือว่าเจ้าของควานกับช้าง แต่ว่าคนที่มาพวกนี้คือก็จะประกาศเลยว่า ห้ามไปล็อกเขาหรือว่าจะเอาปล่อยป่ากลับคืนป่าอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็กลับไปย้อนแย้งกับตอนนี้ที่ช้างมันล้นป่าออกมาแล้วสร้างปัญหาซึ่ง หน่วยงานที่รับผิดชอบ ก็ยังทำอะไรไม่ได้ รัฐบาลก็ทำอะไรไม่ได้
ช้างบ้านในประเทศไทยมีจำนวนประมาณ 4,000 เชือก ปางช้างมีประมาณ 250-300 แห่งทั่วประเทศ แต่พบว่ามีปางช้างเพียง 9 แห่งเท่านั้น ที่เปิดการท่องเที่ยวอยู่ในเกณฑ์ประเมินขององค์กรพิทักษ์สัตว์แห่งโลก ขั้นตอนการเช็คลิสต์ตรวจสอบสถานที่ที่เป็นมิตรกับช้างขององค์กรพิทักษ์สัตว์แห่งโลกก็คือ 1. ห้ามไม่ให้มีการสัมผัสช้าง เพราะมองว่าช้างที่เข้าใกล้ได้จะต้องผ่านการฝึกอย่างโหดร้ายทารุณ 2. ช้างต้องมีอิสระในการเดินอยู่ในพื้นที่กว้าง ร่วมกันกับช้างตัวอื่นๆ 3. การท่องเที่ยวต้องไม่มีลูกช้าง ต้องไม่มีการขยายพันธุ์ช้าง ยกเว้นเป็นลูกช้างกำพร้าที่ได้รับการช่วยเหลือจากป่าเท่านั้น 4. มีความปลอดภัยมีระยะห่างกับคนและช้าง ผมเดินทางไปที่มูลนิธิสมบูรณ์เลกาซี่ในจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งเป็นหนึ่งในกลุ่มผู้ผลักดันร่างพรบช้างไทยฉบับนี้ แต่สิ่งที่ผมสังเกตเห็นเมื่อก้าวเข้าไป ผมเห็นเพียงช้างตัวเมียอายุประมาณ 90 ปี 2 ตัว ที่ไม่มีความดุร้ายเหลืออยู่ ทางมูลนิธิจึงสามารถปลดโซ่ปลดตะขอได้ และพวกเขาเองก็เน้นรับนักท่องเที่ยวต่างชาติที่ยอมจ่ายเพื่อดูช้างแบบไร้พันธนาการครับ
ก็เลยไม่ค่อยอันตรายเท่าไหร่
อายุเยอะแล้วครับแก่แล้วครับ
ครับ
อืม
ในระหว่างตอนที่เราเลี้ยงอะไรมาเนี่ยคือ เรื่องนักท่องเที่ยวเรื่องอะไรต่างๆในที่มาเที่ยวเขาเนี่ยเขาคิดเห็นยังไงกับ การเลี้ยงช้างที่มันปล่อยแบบเสรีแบบนี้ครับ
บางคนเขาก็ว่าดีนะครับแต่ผมดีครับแต่ผมก็ไม่ค่อยได้คุยกับเขาสักเท่าไหร่ครับเพราะว่าอยู่แต่ช้างตลอด
ดี
อืม
ครับ
อืม
แล้วของพี่ได้สังเกตพฤติกรรมช้างว่าดูมีความสุขขึ้นไหมถ้าเทียบ
ก็ดีก็มีความสุขกว่าเดิมครับเพราะว่าปล่อยทั้งวันนะครับไม่มี
อืมอันนี้เราจะไม่มีไปล่ามเขาเลยใช่ไหม
กิน ไม่ครับ
อืม
แต่ล่ามไว้ตอนที่นอนอย่างเดียวครับช่วงกลางคืนนะครับ
ตอนที่นอน อ๋อ
กลับไปที่นอนครับ
ครับ
อืม
ถ้าเราไม่ล่ามไว้มันก็ จะไป
จะหายไป
ไม่หายแล้วครับไปกินของ
ไปกินพืชไร่ของคนอื่นเขา
ของ ใช่ใช่ครับ
อ๋อแสดงว่าก็ยังมีต้องล่ามแต่ว่าไม่ตลอดเวลา
ไม่ตลอดครับ
การที่บริษัทท่องเที่ยวยักษ์ใหญ่เนี่ยไม่สนับสนุนโปรแกรมการท่องเที่ยวที่มีการแสดงช้างเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่พิสูจน์แล้วว่านักท่องเที่ยวฝั่งยุโรปเนี่ยเขาจะไม่มาเที่ยวการท่องเที่ยวช้างแบบลักษณะเดิมก็คือ
อืม อืม
มีการโชว์ช้างหรือขี่ช้างหรือแสดงช้างแต่เขาจะมาท่องเที่ยวในมิตินิยามใหม่ก็คือว่า เป็นการท่องเที่ยวในเชิงอนุรักษ์มากขึ้นคือการมาดูช้างอยู่ตามธรรมชาติหรือการสังเกตพฤติกรรมของช้างต่างๆนะครับ60กว่าประเทศทั่วโลกมีกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับ การห้ามแสดงสัตว์ป่านะครับกรณีที่อยู่ใกล้ๆบ้านเราเลยนะครับก็คือกรณีของประเทศกัมพูชาที่มีกฎหมายว่าด้วยการยกเลิกการขี่ช้างชมนครวัด
ครับ อืม
หรือแม้แต่อินเดียนะครับที่ห้ามยกเลิกการขี่ช้าง ชมเมืองซึ่งการขี่ช้างเนี่ยมันก็เป็นการใช้ช้างนะครับ
จริงๆ อันนี้มันเริ่มมาจากองค์กรฝรั่งหรือ ปางช้างที่อิงกับฝรั่งอิงกับตะวันตกเลยได้ง่ายว่า เคยมีคนพูดเขาใช้คำว่า มีความอ่อนไหวแบบชาวตะวันตกอ่ะ เหมือนว่าถ้าเป็นเรื่องสัตว์เรื่องอะไรกูจะอ่อนไหวเป็น animal ต้อง welfare แต่ขณะที่คนเอง human นี่ไม่เห็นจะ welfare อย่างเงี้ย ก็คือบ้านเราอ่ะบางทีมันเหมือนมันเป็นประเทศที่เล็กพอโดนองค์กรใหญ่ๆในต่างประเทศมากดดันเนี่ยรัฐบาลเราก็ต้องดิ้นตาม แต่จริงๆถ้าเราไม่กลัวเลยเราถือว่าเป็นวัฒนธรรมเรามันมาดั้งเดิมอย่างนี้ ซึ่งอันเนี้ยคนส่วนใหญ่มันก็ ของประเทศอ่ะก็ยังเลี้ยงอย่างเดิมอยู่
หากร่างพรบฉบับนี้ไม่ผ่าน องค์กรพิทักษ์สัตว์แห่งโลกก็มีแผนเดินหน้าล่ารายชื่อผู้คนในสังคม เพื่อเสนอร่างพรบช้างไทยฉบับประชาชนทุกปีครับ ซึ่งก็เป็นตามกิจกรรมที่เป็นงานอีเวนต์ของสำนักงานใหญ่ในต่างประเทศ
สมาธิมาครับลูกนี้
ขณะเดียวกันผมพบว่ากลุ่มผู้เสนอร่างพรบฉบับนี้ หลายคนไม่เคยมีส่วนเกี่ยวข้อง หรือทำงานเกี่ยวกับช้างมาก่อน
ข้อถกเถียงเกี่ยวกับร่างพรบช้างไทยมีมาหลายครั้งแล้วค่ะ ครั้งนี้เองผู้เสนอร่างพรบก็มีความพยายามที่จะทำตามมาตรฐานของต่างประเทศ ซึ่งประเทศเหล่านั้นไม่เคยมีช้างเป็นสัตว์เลี้ยง แน่นอนว่ากฎหมายเกี่ยวกับสวัสดิภาพของช้างไทยมีความสำคัญค่ะ แต่ทางออกของสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของไทยเวลานี้ยังคงอยู่ภายใต้เครื่องหมายคำถาม